สวัสดีทุกคนยินดีต้อนรับกลับมาสู่ช่องของเรา วันนี้เราจะพาทุกคนไปเจาะลึกรีวิวของ Taurus PT เก้าสิบสอง รุ่นปี สองพันยี่สิบห้า ซึ่งเป็นการอัปเดตเวอร์ชั่นใหม่ของหนึ่งในปืนพกขนาดฟูลไซส์ที่โด่งดังที่สุด ในโลก PT เก้าสิบสอง เป็นที่รู้จักกันดีในหมู่คนรักอาวุธปืนมาอย่างยาวนานด้วยรากฐาน จากการออกแบบของ Beretta เก้าสิบสอง แต่ก็มีเอกลักษณ์ความเป็นบราซิลแท้ผ่านการพัฒนาของ Taurus ตลอด หลายทศวรรษที่ผ่านมา และในเวอร์ชั่นปี สองพันยี่สิบห้า นี้ Taurus ก็ได้ใส่รายละเอียดที่ปรับปรุงอย่างมีนัยสำคัญทำให้ปืนรุ่นนี้ยังคงทันสมัย ในตลาดปัจจุบันแต่ก็ยังคงเสน่ห์และความแข็งแกร่งที่ทำให้มันอยู่ในสายการผลิตได้อย่างยาวนานไม่ว่าคุณจะเป็นนักสะสมนักยิงสนามหรือคนที่กำลังมองหาปืนพกฟูลไซส์ที่มีบุคลิก และสมรรถนะที่พิสูจน์ได้ PT เก้าสิบสอง รุ่นนี้ก็ตอบโจทย์ได้อย่างแน่นอน เริ่มจากภายนอกกันก่อน Taurus PT เก้าสิบสอง ปี สองพันยี่สิบห้า สะดุดตาทันทีด้วยโครงเหล็ก และสไลด์ที่แข็งแรง ให้ความรู้สึกที่ผสมผสานระหว่างความทนทานและความหรูหราไม่เหมือนปืนพกรุ่นใหม่ๆ หลายรุ่นที่ใช้โครงโพลิเมอร์ PT เก้าสิบสอง ยังคงไว้ซึ่งดีไซน์โลหะเต็มรูปแบบทำให้รู้สึกมั่นคงเมื่อจับถือ Taurus ยังได้ปรับปรุงการออกแบบสรีรศาสตร์ด้วยแผ่นกริปที่มีลายจับกระชับขึ้นเพื่อการควบคุมที่มั่นใจแม้จะมีเหงื่อหรือใส่ถุงมือชุดควบคุมต่างๆ เป็นแบบสองข้างใช้งานได้สะดวก ทั้งคนถนัดซ้าย และถนัดขวาระบบ Safety Decocker ก็วางตำแหน่งมาอย่างดีใช้ งานง่ายและรวดเร็ว ส่วนสไลด์ก็มาพร้อมร่องซ้อด้านหน้าเพิ่มความดุดัน และช่วยให้ตรวจสอบกระสุนได้ง่ายขึ้นโดยรวมแล้ว ภายนอกของ PT เก้าสิบสอง รุ่นนี้ยังคงความคลาสสิกแต่ก็ได้รับประโยชน์จากงานผลิตสมัยใหม่ และการปรับปรุงด้านการใช้งานทำให้ดูทั้งทันสมัย และเหนือกาลเวลา ในด้านสมรรถนะ PT เก้าสิบสอง ขึ้นชื่อมาอย่างยาวนาน ในเรื่องความทนทาน และความสม่ำเสมอ และเวอร์ชั่นปี สองพันยี่สิบห้า ก็ยิ่งตอกย้ำจุดแข็งนี้ปืนบรรจุกระสุน เก้า มิลลิเมตร recoil ควบคุมได้ง่ายด้วยโครงฟูลไซส์และวัสดุโลหะที่ช่วยดูดซับแรงถีบทำให้ยิงต่อเนื่อง ได้ไวความแม่นยำ ก็เป็นอีกจุดเด่น ด้วยระยะศูนย์เล็งที่ยาวทำให้ยิงกลุ่มกระสุนได้แน่นยิ่งขึ้นระบบไก Double Action Single Action ให้อิสระแก่ผู้ยิงเลือกได้ทั้งการเหนี่ยวแรกที่ปลอดภัยยาวขึ้น หรือการยิงต่อเนื่องที่นิ่ม และคมชัดศูนย์เล็งที่ปรับปรุงใหม่ ช่วยให้เล็งเป้าได้ชัดเจน โดยเฉพาะศูนย์หน้าแบบสว่างที่ช่วยเปลี่ยนเป้าหมายได้อย่างรวดเร็ว และเช่น เคยความน่าเชื่อถือยังคงเป็นจุดแข็ง PT เก้าสิบสอง สามารถป้อนกระสุนยิงและคายออกได้อย. ห้างราบรื่นทำให้มั่นใจได้ทั้งสำหรับการซ้อมยิงและการป้องกันตัว ต่อมากับจุดขายที่ทำให้ PT เก้าสิบสอง โดดเด่นในปี สองพันยี่สิบห้า อันดับแรกคือโครงโลหะเต็มรูปแบบ ซึ่งหาได้ยากขึ้น เรื่อยๆ ในตลาดที่เต็มไปด้วยปืนโพลิเมอร์สำหรับนักยิงจำนวนมากนี่หมายถึงการทรงตัวที่ดีกว่าความทนทานสูงกว่า และการควบคุมแรงถีบที่มั่นคงกว่าอันดับที่ สอง คือระบบ Safety Decocker ที่ติดตั้งบนโครงแบบสองข้างใช้งานง่าย และยืดหยุ่นกว่าปืนขนาดใกล้เคียงอีกข้อที่โดดเด่น คือความจุแมกกาซีน PT เก้าสิบสอง ให้ความจุสูงกว่าคู่แข่งหลายรุ่นเหมาะทั้งสำหรับการป้องกันตัวและการใช้งานในสนามยิงปืน และที่สำคัญที่สุด PT เก้าสิบสอง มอบประสบการณ์ หาและยิงสไตล์ Beretta แบบคลาสสิกแต่ในราคาที่เข้าถึงได้ง่ายกว่าให้ feeling พรีเมียม โดยไม่ต้องจ่ายแพงเกินไป ในเรื่องราคา Taurus PT เก้าสิบสอง รุ่นปี สองพันยี่สิบห้า ยังคงเป็นหนึ่งในปืนพกฟูลไซส์ที่คุ้มค่าที่สุด โดยขึ้นอยู่กับรุ่น และ finish ราคาจะอยู่ระหว่างประมาณ ห้าร้อยห้าสิบ หกร้อยห้าสิบ ดอลลาร์สหรัฐถือว่าคุ้มมาก เมื่อเทียบกับคุณภาพการผลิตโลหะเต็มรูปแบบสมรรถนะที่แข็งแกร่ง และความน่าเชื่อถือที่พิสูจน์แล้ว